กลับมาพบกับ Channel นาฬิกานานาสาระ วันนี้เรามาดูตัวนี้ครับ ตัว Seiko Alpinist Prospex นะครับ เริ่มต้นจากการแกะกล่องให้ดูก่อนนะก็ในนั้นก็จะมีตัว คู่มือ อันนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ R35 เดี๋ยวพูดให้ฟังต่อนะ แล้วก็มีตัวใบรับประกันนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะมีตัวผ้าของตัว Seiko มาด้วยเป็นผ้าเช็ดนาฬิกานะ ก็นุ่มๆดีนะครับ มาดูกล่องด้านในนะ ก็จะมีตัวกล่องสีดำตัวนี้ โลโก้ก็เป็นสีเงินๆนะครับ เปิดมาด้านในนะ ก็จะมีตัวข้างในฝากล่องด้านในก็จะมีสกรีนโลโก้เหมือนกันพร้อมตัวฟองน้ำกันนาฬิกาเป็นรอยนะ แล้วก็มีหมอนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราแกะมาดูเลยนะครับ อยากจะบอกงี้ครับว่า ตัว Seiko Alpinist นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย มันเริ่มต้นจากตอนปี 1961 นะ ก็ตอนนั้นนะก็มีนาฬิกาเนี่ยของ ต้องบอกว่ามีนักไต่เขานะครับ เขาใช้นาฬิกาขึ้นไปนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ใช่รูปทรงนี้นะ เป็นอีกรูปทรงหนึ่ง ซึ่งก็มีประวัติเรื่อยมานะ จนกระทั่งในปี 1995 นะครับ ก็จะมีตัว Alpinist ออกมาเนี่ย รูปทรงก็จะเป็นแบบ Prospex นะ ก็ เป็นทรงแบบคล้ายๆตัวนี้นะ แต่ว่าหน้าปัดเป็นสีเขียว ซึ่งอาจจะมีสีดำสีอื่นด้วยนะฮะ ก็ตัวนั้นก็ถือว่ามีเป็นเครื่องCS15 นะครับ เป็น automatic เหมือนกัน แต่ว่าทำตลาดในช่วงเวลาสั้นๆนะ แล้วก็พอมาเป็นปี 2006 นะครับ 2006 เนี่ย ก็จะมีออกมาเป็น Alpinist เหมือนกันตัวนี้ แต่เป็นหน้า 3 สีนะฮะ มีสีขาว เป็น SARB 013 SARB 015 อันนี้เป็นสีดำ แล้วก็ SARB 017 ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ตัว 2 ปี 2006 เนี่ย SARB 017 เนี่ย สีเขียวนะครับ หน้าปัดสีเขียวเนี่ย จะค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยนะครับ มีผู้คนตามหา ซึ่งหน้าปัดตัวของตัวรุ่นเก่าเนี่ยนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กกว่าตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งขนาดตัวเรือนของตัวรุ่นนี้นะครับ อยู่ที่ 39.5 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี้ยทำจาก stainless steel พร้อมสายนะฮะ เป็น stainless steel เดี๋ยวเราลองดูหน้าปัดนะครับ หน้าปัดเนี่ย เป็นออกสีดำนะครับ ดำออกด้านๆนะครับ แล้วก็ตัว Seiko นะครับ ตรงโลโก้ Seiko เนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเหมือน คล้ายๆเหมือนโลหะนะครับ เขาตัดออกมาแล้วก็เอามา แปะอยู่ในหน้าปัดนะครับ ซึ่งทำให้หน้าปัดดู มีมิติมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ของตัว Prospex นะครับ พร้อมคำว่า Automatic อันนี้สกรีนสีขาว แต่ในส่วนของคำว่า 20 บาร์นะครับ ซึ่งตัวนี้กันน้ำได้ 20 บาร์เนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยจะให้ดูนะครับว่า เขาสกรีนค่อนข้างออกเป็นนูนๆหน่อย นะครับ ไม่ทราบว่าเห็นกันไหมนะ ก็จะนูนๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ รูปแบบของตัวเข็มนะครับ เข็มสั้นกับเข็มยาวนะ เป็นทรงคาร์ดินอลนะครับ ก็ซึ่ง ตรงเนี้ยเป็นทรงคลาสสิกเลยนะครับ พร้อม lumibright ตรงที่เข็มสั้นและเข็มยาวนะ แล้วก็ปลายเข็มวินาทีนะ ก็จะมีตัว lumibright เหมือนกัน ส่วนตัวหลักชั่วโมงนะ ลองดูนะฮะ หลักชั่วโมงเนี่ย จะให้ดูว่าเขาทำมาเป็นเหมือน โลหะสีเงินเงินนะครับตัดเป็นชิ้นๆนะ แล้วก็เอามาวางบนหน้าปัดนะครับ ที่ตามหลัก marker ต่างๆ แล้วก็ในส่วนของ ตัว lumibright นะครับ lumibright เนี่ยก็จะอยู่ที่ตำแหน่งที่หลักชั่วโมงเหมือนกัน นะ แต่ว่าจะสังเกตว่าตัว marker ที่บอกเป็นสามเหลี่ยมนะฮะ คว่ำหัวลงนี่นะครับ มันจะมีตัวเลขอาราบิกอยู่ในตำแหน่งคือ หลักชั่วโมงเช่นกันอย่าง 05 10 15 20 25 จนถึง 55 นะ ก็ตัวเนี้ยทำให้ดูมีลูกเล่นบนหน้าปัดมากขึ้น ส่วนตัว ช่องวันที่นะครับ ก็อยู่ที่ 3 นาฬิกา พร้อมพื้น เดี๋ยวผมหมุนนิดนึงนะ พร้อมพื้นของตัวเลขวันที่นะครับ ด้านหลังของพื้นมันนะฮะ จะเป็นสีขาวๆนะ ลองดูนะ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวเลขวันที่เนี่ยก็จะเป็นสีดำๆนะ แล้วก็ ตัว กระจกเนี่ยทำกระจกจากกระจก sapphire นะครับ พร้อมตัวไอ้หน้าปัดที่เป็น sapphire เนี่ยนะครับ ก็คือจะมีตัวไซคลอปด้วย ซึ่งถ้าเป็นรุ่นเก่าก็คือปี 2006 นะครับ ตัวนั้นน่ะจะไม่มีไซคลอปนะครับ ตัวเลนส์ขยายวันที่ไม่มี ส่วนตัวนี้มีให้นะครับ แล้วก็เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 6R35 ซึ่งสำรองพลังงานอยู่ที่ 70 ชั่วโมง ซึ่งเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่พัฒนามาจากตัว 6R15 ซึ่งถ้าเป็น Alpinist รุ่นเก่านะครับ 2006 เนี่ย ก็จะเป็น 6R15 นะฮะ กระจก sapphire เหมือนกันนะ แล้วก็ตัวเข็ม ไอ้ตัวอีกอันหนึ่งครับ ตัว เม็ดยมอีกตัวนะครับ ที่ตัวหลัก4นาฬิกาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่า เป็น inner bezel compass นะครับ ก็คือตัวเข็มทิศด้านในที่อยู่ shutter ring เนี่ยหมุนได้ด้วยนะครับ ลองดูนะฮะ หมุนให้ดู จะหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยที่ ตำแหน่งทิศเหนือนะ ก็จะเป็นสีแดง นะ สีแดงเลยนะ แล้วก็จะมีตัว ตะวันออกก็เป็น east นะ แล้วก็มา south นะครับ ก็คือทิศใต้ แล้วก็ west ก็เป็นทิศตะวันตก ซึ่งในแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็จะมีบอกเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อๆเหมือนกันนะครับ อย่างเนี้ยเป็น north east นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว south east นะครับ แล้วก็มาตัวที่ตรงนี้ก็คือ south west นะครับ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายคือตัว north west นะ ก็ ตัวเนี้ย สามารถที่จะเอาไปใช้งานตอนที่เราขึ้นเขาได้ สามารถดู ทิศว่าเราอยู่ทิศไหนนะครับ ที่จะเดินไปไหนทิศไหนได้ อันนี้อาจจะต้องดูอีกทีนะวิธีการใช้ตัว compass ด้านในนะ เรามาดูตัวที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของนาฬิกานะครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นแบบฝาหลังที่เป็นฝาหลังแบบเห็นเครื่องด้านในนะ แบบฝาหลังเกลียวนะครับ แล้วก็อยากจะให้ดูตรงนี้ครับ ที่หลายๆท่านบางทีอาจจะดูแล้วอาจจะไม่เคยสนใจนะครับ ซึ่ง ตัวเนี้ยจะบอกว่ามันบอกเลยนะครับว่าทำ ทนความลึกได้ถึง 20 บาร์ก็คือ 200 เมตรนะครับ แล้วก็กระจกด้านหน้านะฮะเป็นกระจก sapphire นะ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้อยากให้ดูนะครับ ตัวเห็นตัวคล้ายๆมีตัว U ตัวขีดนะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นตัวที่ เหมือนกับ magnetic resistance นะครับ หมายความว่าตัวนาฬิกาเนี่ยควรจะห่างจากตัวที่เป็นสนามแม่เหล็กอยู่ประมาณ 1 เซนนะครับ อันนี้เราลองดูได้นะครับ แล้วก็ส่วนตัว ด้านหลังเนี่ยก็จะบ่งบอกว่าเครื่อง 6R35 00E0 เนี่ยก็คือเป็นตัวเคสของมันนะครับ เป็นเคสของ Alpinist นะ ก็ งานถือว่าใช้ได้ครับ สวยเลยครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ เขาก็ มีการปัดตัวเรือนให้เงา เงาเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เงาเหมือนกันนะครับ มีลูกเล่นคือเขามีการขัดตัวนี้ครับ ขัดเขาเรียกเหมือนกับ hair brush นะครับ ก็คือเหมือนกับจะบอกว่าเป็นคล้ายเหมือน ลายออกด้านๆนะครับ ซึ่งเอาไป match กับตัวสายของนาฬิกาตัวนี้นะครับ ซึ่งสายตัวนี้ก็จะออกแบบขัดด้านเหมือนกัน เป็นลักษณะเป็น hair brush เหมือนกันนะ แล้วก็หูสายตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 20 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนสาย เยอะแยะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นสายหนัง สายซิลิโคน หรือจะเป็นพวกสายนาโต้หรือสายซูลูก็ได้แล้วแต่เราเลือกนะครับ เอาความถนัดเลยนะ ก็ตัว สายเนี่ยนะครับ ตรงสายเนี่ยที่เป็น stainless steel เนี่ย ก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ สามารถตัดข้อได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยทาง Seiko ให้มามีรูอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถตัดสายได้ ซึ่ง ด้านหลังของตัวสายเนี่ยก็จะบ่งบอกมีลูกศรตัวหนึ่งนะอยากให้ดูนะฮะตัวนี้ลูกศรตัวนี้ ซึ่งเห็นไหมลูกศรหัวลงนะครับซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ยังไม่เคยสนใจว่าลูกศรหัวลงคืออะไรจริงๆก็คือเขาบอกว่าให้เอาตัวเข็มนะครับที่เอาไว้ตัดสายนะครับตอกเข้ารูใส่เข้ารูนี้แล้วตอกออกนะครับเพื่อเป็นการตัดสายนะก็ด้านข้างของตัวสายเนี่ยก็จะขัดเงาเลยนะครับมีความสวยงามแล้วก็ตัว buckle นะครับเป็นแบบเหมือนบานพับอย่างนี้เลยนะแล้วก็กดลงไปอย่างนี้ มีการเปิดตัว บานพับด้วย หูหนีบนี่ฮะตรงนี้หนีบออกนะแล้วก็โลโก้ของตัว buckle นะครับก็จะมีโลโก้ของ Seiko อยู่ซึ่งค่อนข้างลึกอยู่นะครับ ตัว lumibrite นะครับอยู่ที่ตัวเข็มทั้งหลักชั่วโมงหลักนาทีแล้วก็วินาทีนะแล้วก็ในตัวส่วนตัวหลักชั่วโมงที่เป็น marker ต่างๆนะครับจะเป็นแบบ lumibrite บางๆมากนะครับซึ่งตัวเนี้ย มันอยู่ที่ว่าเราไป สถานที่ที่ออกแดดไหมหรืออยู่ในอาคารนะถ้าอยู่ออกแดดนานๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะนานกว่านี้หน่อยหนึ่งได้อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากในปีนี้นะครับซึ่งถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ซื้อใช้ได้ซื้อเก็บก็ได้นะครับซึ่งรหัสตัวนี้ก็คือ SPB117J1 นะครับตัวนี้เลย นะ ก็แต่ว่าถ้าเป็นรหัสของทางญี่ปุ่นนะครับก็จะเป็น SBDC087 นะครับซึ่งตัวนั้นเป็น ตลาดของทางญี่ปุ่นคือ JDM นะก็ราคาในบ้านเราตัวนี้นะครับ SPB117J1 เนี่ยอยู่ที่ 29,800 แต่ถ้าเกิดเราซื้อผ่านทาง dealer นะครับก็น่าจะได้ประมาณ10,000 กว่าบาทนะอันนี้อยู่ที่ว่าเรา ไปซื้อทางเจ้าไหนนะครับลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขึ้นข้อดูนะครับว่าขึ้นข้อเป็นไงบ้างข้อมือผมเนี่ย 7.25 นิ้วนะครับก็ ถ้าเกิดเรารัดข้อมือจุดนี้ไปนะครับ จะให้สังเกตนะครับว่า ตัวหูสายของตัวนี้นะคือตัวลักนะครับสังเกตว่ามันจะมีการงุ้มลงนิดหนึ่งนะครับซึ่ง ด้วยความหนาของตัวเรือนนะครับ มันไม่ถึงกับกางออกมามากนะครับก็ด้วยขนาด 39.5 ที่เคยบอกไว้นะตัวเนี้ย ผมว่าถือว่าสวยแต่ว่าสำหรับข้อมือคนที่ ข้อมือประมาณ7นิ้วกว่าๆเหมือนผมเนี่ยอาจจะดูเป็นเล็กไปนิดนึงอาจจะ ต้องการที่ประมาณสัก42 มิลอะไรประมาณนี้แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นนาฬิกาที่ใส่สบายๆนะแล้วก็ ผมลืมบอกนิดนึงครับตัวขอบ bezel ตัวนี้ด้านนอกนะครับ เป็นแบบเรียบเลย ขัดมันด้วยนะครับ ขัดมันด้วย นะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ แล้วก็หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้ง COMMENT ไว้ได้นะครับ ก็ รบกวนฝากกดติดตาม channel เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ